ากออกนะ โอ้ขาวเลย ที่นั่นเดี๋ยวมันก็ไปฝึกเอาเอง ใช่ปะ คนที่จะรักเรียนนะมันต้องไปยืนข้างหลัง อย่าไปยืนส่วนหน้าเขา เข้าใจป่ะ อย่างนี้ก็ได้ เพราะอีบนมันมาทับเดี๋ยวเราก็ต้องตัดออกใช่ไหม ดูนะ เหมือนกัน ปาดนี่ เอายัง ตัดยัง เนี่ย เปิดเดียวนะแต่จริงๆมันไม่ดีตรงเนี้ยมีดมันไม่คม เนี่ย ปาดได้ถึงเนี่ย มันตัดอยู่ประมาณเนี้ย เนี่ยแค่เนี้ย มันจะได้พอดีนะ แล้วเราก็เสียบ วิธีเสียบเนี่ยจะว่า แต่จุดแดงตรงนี้ติดกับตรงนี้นะ ไม่คม เสียบ เดี๋ยวไปเนี่ย แต่ต้องติดแถบนะ เยื่อมันนะ เนี่ยอย่างเงี้ย แต่ต้องกดตัวนี้ให้สนิทนะ อย่าไปสอนใครเนี่ย นะ ตรงนี้ต้องให้แน่นนะ จบ พอสองกิ่ง มันมีหลายขั้นตอนนะสุชาติ อันนี้ถือว่าเรา ฉุกเฉินตัดได้ถ้าตัดได้อันนี้เลี้ยงไม่ได้แล้วก็อันนี้ ไปจบ มีตัดผมจะโมโห ต้นกิ่งมันใหญ่ ไม่มีกิ่งตัดนะ ต้นเนี่ยเห็นไหมล่ะมาเดี๋ยวรากแบบนี้นี่เจ๋งแน่ แบบนี้นะ นี่กี่วันนะ ตอบไม่ได้ มัน2 เดือน 3 เดือนน่ะ ทาบไว้แล้วมันเราไม่ได้ตัดไม่ได้ นี่ตัดได้อ่ะตัดฮะ อุ้ย เดี๋ยวนะ ตัดแล้วมันจะโอ้โหเนี่ยมันหามกิ่งมันใหญ่จัง ลาก นี่กิ่งรากออกดี ได้ ตัดออก เอาแค่นี้พอ มันใหญ่เนี่ยมันใหญ่เกิน ยาว ยาวเยอะ